สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP นะคะ ประจำวันที่ 20 กุมภาพันธ์ปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 0 กับ 3 1 กับ 4 นะ 00 01 02 03 04 06 08 30 31 33 32 33 34 36 39 นะ 033 340 401 204 206 จับคู่ก็ 0 3 3 0 0 4 4 0 3 1 1 3 1 4 4 1 เนาะก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ถ้า 1 ก็ 11 เด้ออย่าลืมเบิ้ล 11 นะคะ 11 33 44 เด้อเบิ้ลทุกตัวนะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีทุกคนทุกแนวทางนะ เบิ้ลทุกตัว เบิ้ลเบิ้ลนี่ 6 6 3 3 4 4 นะสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเด้อ สวัสดีค่ะ